ไปดูฝั่งรัสเซียยูเครนกันบ้างนะครับ ทางรัสเซียออกมาปรากฏว่าไม่แยแสต่อคำเตือนของทรัมป์ที่บอกว่าลดเส้นตายเนี่ยเหลือเพียงแค่ 10 วัน ในการให้ยุติศึกยูเครนนะครับ รอยเตอร์สครับรายงานบอกว่าบรรดาสถานีโทรทัศน์ชั้นนำของรัสเซีย ไม่ได้รายงานถึงคำเตือนล่าสุดของทางโดนัลด์ทรัมป์แม้แต่น้อย ที่ทรัมป์นั้นได้ขู่ว่าจะย่นระยะเวลาเส้นตาย จากเดิม 50 วันลงมาเป็น 10 ถึง 12 วัน ให้รัสเซียนั้นยุติสงครามยูเครนนะครับ โดยสถานีโทรทัศน์รัสเซีย 24 และช่อง 1 รัสเซีย รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนเป็นปกติ และรายงานถึงเหตุกราดยิงในแมนฮัตตัน และผลกระทบของภาษีศุลกากรของทรัมป์ต่อเศรษฐกิจโลกและยุโรป ทรัมป์นั้นได้กำหนดเส้นตายใหม่ครับในวันจันทร์เป็น 10 หรือ 12 วัน เพื่อให้รัสเซียสามารถบรรลุความคืบหน้าในการยุติสงครามในยูเครน มิฉะนั้นจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมา ซึ่งก็ตอกย้ำความไม่พอใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เกี่ยวกับความขัดแย้งที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกว่า 3 ปีครึ่งนะครับ โดยทรัมป์นั้นขู่ว่าจะคว่ำบาตรทั้งรัสเซียและผู้ซื้อสินค้าส่งออก หากไม่มีความคืบหน้า เส้นตายใหม่นี้บ่งชี้ว่าทางโดนัลด์ทรัมป์พร้อมจะเดินหน้าจัดการกับภัยคุกคามเหล่านั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยที่จะลังเลที่จะทำสิ่งนี้มาก่อนครับ